วันนี้นะครับก่อนที่คุณอยากจะเป็นอะไรนั้นนะครับคุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้อยากเป็นครูก็ต้องเรียนครูอยากเรียนเป็นหมอก็ต้องเรียนหมออยากเป็นคอมพิวเตอร์ก็ต้องไปเรียนคอมพิวเตอร์นะอันนี้ก็เหมือนกันอยากเป็นนักธุรกิจก็ต้องไปเรียนธุรกิจนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับผม Mr. PK นะครับกับรายการรอบรู้ออนไลน์ by Mr. PK นะครับทุกๆวันอังคารนะครับเวลา 18:30 น.นะครับผมก็จะมีความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวข้องกับออนไลน์มาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับครับแน่นอนครับ EP นี้นะครับผมก็มีความรู้มาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคยจะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับรายการรอบรู้ออนไลน์ by Mr. PK นะครับสัปดาห์นี้นะครับผมก็มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจนี้นะครับมันสามารถสร้างรายได้ให้กับคนไทยหรือว่าอีก5ประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยลาวเวียดนามกัมพูชาพม่านะครับมีอยู่5ประเทศนะครับที่สามารถสร้างรายได้ได้กับแอปนี้นะครับณปัจจุบันนะครับแต่ในภายภาคหน้านะครับผมไม่รู้ว่าแอปนี้จะพัฒนาไปถึงเท่าไหร่นะครับ เห็นเขาบอกว่าเป้าหมายก็คือทั้งเอเชียนะครับอันนี้ก็คอยดูกันแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้นะครับผมจะมาเจาะประเด็นนะครับในเรื่องของการสร้างรายได้ของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ดรอปริช เนี่ยนะครับมันสร้างรายได้ได้ยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับศึกษาข้อมูลดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ว่ากับธุรกิจ ดรอปริช ไม่มีความเสี่ยงใดๆเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องลงทุนนะครับมีแต่ได้กับได้เพราะว่าคุณได้ทั้งสินค้าฟรีสมัครฟรีดาวน์โหลดฟรีนะครับลงทะเบียนฟรีนะครับแล้วก็ได้สินค้าฟรีออกไปใช้ด้วยนะครับแล้วก็ได้คูปองฟรีอีก300บาทนะครับอันนี้ก็คืออันดับแรกเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแอปพลิเคชัน ดรอปริช เนี่ยครับสามารถสร้างรายได้ได้ยังไงนะครับ ครับสำหรับแอปพลิเคชัน ดรอปริช นะครับสามารถสร้างรายได้นะครับมีอยู่2รูปแบบนะครับโอเคนะครับมีอยู่2รูปแบบนะ รูปแบบที่1นะครับเป็นการสร้างรายได้นะครับผ่านการขายสินค้านะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่อยากจะไปทำธุรกิจนะครับก็ขายสินค้านะครับโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องสต็อกของแพ็คของเสียเงินมาตุนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในเรื่องของสินค้าใดๆนะครับเพราะว่าบริษัท จะทำให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คของสต็อกของหรือแม้กระทั่งส่งของให้ลูกค้านะครับคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับเพราะว่าเรามีระบบให้ช่วยเหลือให้ทุกท่าน ครบรูปแบบนะครับอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่1นะครับแล้วคุณจะได้รายได้ยังไงนะครับ สมมติว่าคุณสมัครเข้าเป็นสมาชิกนะครับลงทะเบียนแอปพลิเคชันแล้วนะครับคุณก็ได้สินค้าออกไปขายใช่ไหมได้สินค้าออกไปใช้ใช่ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นบัลโลเซ่วีต้าดี โลเซ่เอสนะครับหรือว่าอะไรอีกอ่ะจะเป็นพวกไฟเบอร์จะเป็นพวกมานะอะไรเงี้ยนะครับคุณก็เลือกสินค้าที่คุณได้ฟรีนั้นนะครับออกมาใช้ก่อนนะครับเมื่อคุณเอาออกมาใช้แล้วนะครับมันดีนะครับคุณมันเกิดผลลัพธ์อะไรกับคุณคุณก็บอกต่อ แค่นั้นนะครับแค่นั้นจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณก็บอกต่อแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Line Instagram หรือว่าอะไรต่างๆโซเชียลมีเดียต่างๆที่ทุกท่านได้เล่นอยู่นะครับคุณก็เอาไปโปรโมทนะครับว่าคุณใช้สินค้านี้แล้วมันดีจริงนะครับเกิดผลลัพธ์อะไรกับคุณให้พูดตามความจริงนะครับให้พูดตามความจริงว่ามันเกิดผลลัพธ์อะไรกับคุณนะครับแล้วมีคนมาสั่งซื้อสินค้านะครับ ในตัวที่คุณได้ทำการโปรโมทไปนะครับคุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการโปรโมทนั้นนะครับ 30-70% ต่อชิ้นนะครับฟังดีนะครับต่อชิ้นนะครับไม่ใช่ต่อล็อตที่คุณขายนะครับสมมติว่าสินค้านะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมีมูลค่าที่ค่อนข้างจะสูงอยู่แล้วนะครับสมมติว่า100บาทนะครับคุณก็ได้ไปแล้ว30บาทนะครับราคา 1,000 บาทคุณได้300อ่ะ นะอันนี้ก็คิดเอานะครับว่าการสร้างรายได้แบบไม่ต้องไป ลงทุนอะไรนะครับ แต่ถ้าการรับซื้อสินค้าเนี่ยนะครับการซื้อสินค้าก็ลูกค้าเขาก็จะไปซื้อผ่านแอปนะครับดาวน์โหลดแอปซื้อผ่านแอปช้อปปิ้งที่ชื่อว่า ดรอปริช เองนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปคะยั้นคะยอว่าเอ้ยพี่ตัวนี้นะตัวนั้นตัวนี้นะเรามีหน้าที่แค่โปรโมทนะครับมีคนมาซื้อสินค้าเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับนี่คือช่องทางที่1นะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2นะครับก็คืออยากเป็นนักธุรกิจหรือว่าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็คือการซื้อแฟรนไชส์นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการซื้อแฟรนไชส์เนี่ยนะครับก็ให้คุณนะครับเข้าไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมเองนะครับแต่ว่าผมแค่บอกว่า ช่องทางที่2ก็คือการเปิดแฟรนไชส์นะครับหรือว่าการสั่งซื้อแฟรนไชส์นะครับว่าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับแต่ไม่มีทุนนะครับธุรกิจนี้ตอบโจทย์เลยนะครับการซื้อแฟรนไชส์นะครับถ้าเปรียบเทียบกับในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรอะ ตามปั๊มปตท.อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านกาแฟอเมซอนพวกร้านอะไรต่างๆพวกอะไรที่เป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวพวกร้านอะไรเนี่ยนะครับคุณลองนึกดูนะครับว่าการที่จะเปิดแฟรนไชส์นะครับแต่ละแฟรนไชส์เนี่ยคุณต้องใช้เงินขนาดไหนนะครับคุณต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับต้องมาทำการจัดกระบวนการอะไรเองทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นสั่งซื้อของมาตุนนะครับหรือว่าจะเป็นการส่งของแพ็คของให้ลูกค้าเองนะครับทำระบบในการขายเองนะครับ อันนั้นตัดออกไปเลยนะครับ เพราะว่าคุณมีหน้าที่แค่เป็นเจ้าของธุรกิจเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของกระบวนการสินค้า ในเรื่องของกระบวนการขาย ในเรื่องของกระบวนการทุกอย่างที่เป็นหลังบ้านเนี่ยนะครับ บริษัทมีให้หมดนะครับ คุณมีหน้าที่แค่เปิดแฟรนไชส์แล้วก็นั่งบริหารธุรกิจนะครับ ส่วนการบริหารธุรกิจของคุณเนี่ยนะครับ คุณจะบริหารในรูปแบบใดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารคน บริหารเวลา บริหาร อุปกรณ์ บริหารอะไรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ เพราะว่าธุรกิจนี้การบริหารมีแค่อย่างเดียวก็คือเวลานะครับ มีเวลาทำไหมนะครับ มีเวลาศึกษาไหม มีเวลาเรียนรู้ไหมนะครับ อันนี้ก็ เข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับ ธุรกิจนี้นะครับ มีสอนให้ฟรีตั้งแต่คุณทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับ จับมือทำนะครับ ตั้งแต่คุณไม่รู้ออนไลน์นะครับ คุณไม่รู้ว่าวิธีการที่จะสร้างเงินผ่านออนไลน์เนี่ยทำยังไงนะครับ ก็คุณก็เข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับ ก่อนที่คุณอยากจะเป็นอะไรนะครับ คุณก็ต้องศึกษาเรื่องนั้นก่อนนะครับ คุณถึงอยากสามารถที่จะสร้างเงินจากธุรกิจที่คุณอยากจะเป็นได้นะครับ อันนี้ก็เป็น 2 ช่องทางนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับ ในเรื่องของการทำธุรกิจตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าการสร้างธุรกิจแบบ ไม่มี limit ในการสร้างรายได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนะครับ มีคนที่เขาสร้างรายได้นะครับ หลักแสนหลักล้านหลายคนแล้วนะครับ แล้วก็หลักหมื่นหลักพันนี่หลายหมื่นหลายแสนคนแล้วนะครับ แล้วก็หลัก ร้อยหลักพันเนี่ยยิ่งเยอะนะครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะครับว่าธุรกิจ ดรอปริช สามารถสร้างรายได้ได้อย่างไรนะครับ ก็คือสร้างรายได้ได้ 2 ช่องทางนะครับ อันดับแรกก็คือ นำสินค้าฟรีจากแอปพลิเคชันออกไปใช้นะครับ แล้วเกิดผลดีอะไรให้พูดตามความจริงนะครับ เกิดผลลัพธ์ต่อคุณยังไงนะครับ ให้พูดตามความจริง แล้วก็เอานำไปโปรโมทในโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน โซเชียลต่างๆ ที่คุณได้เล่นอยู่ณปัจจุบันนะครับ มีคนสั่งซื้อสินค้าคุณก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไป 30-70% นะครับ นี่คือ อันดับที่1นะครับ อันดับที่2นะครับ ก็คือเป็นการเปิดแฟรนไชส์นะครับ ก็คือการสร้างธุรกิจหรือว่าการเป็นนักธุรกิจนั่นเอง ส่วนการจะเป็นนักธุรกิจได้นั้น คุณต้องเข้ามาเรียนรู้นะครับ วิธีการเรียนรู้ช่องทาง เรียนรู้เครื่องมือในการทำธุรกิจนะครับ คุณถึงสามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคนที่เข้ามาในดรอปริชแล้วอยากจะสร้างธุรกิจแล้วมาสร้างได้เลยนะครับ อันนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ก่อนที่คุณอยากจะเป็นอะไรนั้นนะครับ คุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้ อยากเป็นครูก็ต้องเรียนครู อยากเรียนเป็นหมอก็ต้องเรียนหมอ อยากเป็นคอมพิวเตอร์ก็ต้องไปเรียนคอมพิวเตอร์นะ อันนี้ก็เหมือนกัน อยากเป็นนักธุรกิจก็ต้องไปเรียนธุรกิจนะครับ อันนี้ก็ขอนำมาฝากทุกท่านได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็คือมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือสายสินค้ากับการเปิดแฟรนไชส์นั่นเอง นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังตกงานว่างงานนะครับอยากมีรายได้เสริม ธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ท่านได้นะครับตกงานว่างงานนะครับก็คือไม่มีงานทำนั่นเองก็เข้ามาทำธุรกิจนี้ฟรีนะครับอยากมีรายได้เสริมก็มีงานทำอยู่แล้วแต่ว่าหารายได้เสริมนะครับหลังเลิกงานหรือเวลาว่างอันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ3ชั่วโมงถึง3ถึง5ชั่วโมงหรือ1ถึง3ชั่วโมงอันนี้ก็แล้วแต่ทุกท่านจะบริหารเวลาเอานะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้นะครับผมรายการรอบรู้ออนไลน์ by Mr. PK นะครับก็ขอพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้นะครับวิธีการหาเงินออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ดรอปริช นะครับซึ่งมีวิธีการหาเงินได้2รูปแบบอย่างที่ผมได้พูดไปนะครับหลายๆท่านก็กำลังสงสัยอยู่ว่า ดรอปริช เนี่ยมันเป็นธุรกิจอะไรแบบไหนสร้างเงินได้ยังไงวันนี้ผมก็ได้พาทุกท่านมาเรียนรู้แล้วนะครับก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับรายการรอบรู้ออนไลน์ by Mr. PK นะครับก็ขอพาทุกท่านมาเรียนรู้นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้า EP หน้านั้นนะครับจะเป็น ความรู้เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับจะหาเงินออนไลน์ไหมหรือว่าจะเป็นความรู้อื่นๆเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะครับก็ขอท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากิรชมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.